คลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเรื่องของ Bitcoin นะครับแล้วก็ LUNA นะครับถือว่ามีการอัปเดตขึ้นมาบ้างเล็กน้อยนะครับผมสำหรับข้อมูลความคิดเห็นของพี่ตีซีซี่นะครับรวมถึงมีในเรื่องของ เหรียญ TRON นะครับที่กำลังทำสิ่งเหมือนเป๊ะๆสำหรับ LUNA เลยนั่นเองนะครับก็คิดว่าข้อมูลต่างๆที่ผมได้รวบรวมมาในวันนี้เพื่อนๆน่าชอบแล้วก็ได้ประโยชน์กันไปนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับแล้วก็สวัสดีวันหยุดวันจันทร์วันนี้กันด้วยนะครับผม เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวผมขอพาไปดูที่ตัว Fear and Greed Index ในณขณะนี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับก็ช่วงนี้ถือว่าน่ากลัวอยู่อย่างต่อเนื่องนะหรือว่าแบบ Extreme Fear เลยนะครับเรียกได้ว่าเราไม่ได้เห็นตัวเลขที่เป็นแบบตัวเลขเดียวเนี่ยหรือว่าต่ำกว่า10มาค่อนข้างเยอะหรือว่านานแล้วนั่นเองนะครับผมซึ่งก็ถือว่าช่วงนี้ถือว่าเป็นในหนึ่งช่วงที่คนแทบที่จะ คือถ้าเราดูนะฮะอยู่ที่โซนล่างสุดเลยนะครับผมแทบที่จะต่ำสุดเลยเนาะต่ำสุดเนี่ยก็คือในช่วงตอนปี 2019 ตอนนั้น Fear and Greed Index น่าจะอยู่ราวๆสัก 5 ในณขณะนั้นนะครับผมก็ตอนนี้ลงมาถึงประมาณ 9 เนาะก็ถือว่าอยู่ในโซนที่หายากแล้วนะครับผมสำหรับความกลัวในณขณะนี้นั่นเองเนาะต่อมานะครับเดี๋ยวเราไปดูที่ทางข้อมูลของคุณเปาโลกันบ้างนะครับที่เป็น CEO ของทาง Bitfinex เนาะก็เอาข้อมูลนี้มาให้กับเราได้ดูกันนะครับผมก็คือเป็นเรื่องของตลอดระยะเวลาที่ Bitcoin ตกต่ำลงมานะครับผมแต่ คนเปิดสถานะหรือว่าเวลที่เปิดสถานะลองเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะมากๆนะครับผมเรียกได้ว่าเขียวขึ้นมา มันเขียวแบบผิดปกติมากๆนะเขียวเป็นแบบพาราโบลิกแบบนี้เลยอันนี้ผมก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นที่ทาง Exchange อย่าง Bitfinex นะครับก็ต้องรอดูแหละว่า เขารู้อะไรมาหรือเปล่าเนาะก็ต้องรอดูนะครับผมว่าราคา 30,000 นี้หรือว่า 29,000 อะไรแบบเนี้ย จะเป็นหลุมได้หรือไม่นะครับผมซึ่งเอาตามตรงก็ตอบไม่ได้เนาะก็ทีนี้ฉะนั้นต้องรอดูกันต่อไปแหละว่ามันจะออกในทิศทางแบบไหนนะครับแต่ถ้าเราดูทรงของในเรื่องของกราฟในขณะนี้ก็ยังเป็นเทรนขาลงอยู่นั่นแหละนะฮะแต่ก็ต้องรอดูว่าจุดนี้จะเป็นจุดต่ำสุดที่เตรียมที่จะกลับตัวแล้วหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องรอดูไม่มีใครตอบได้นะครับผมซึ่งก็นี่เลยฮะเป็นรูป <laughs> ภาพ GIF กระทิงกำลังเตรียมออกนะครับผมอันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อมูลสนุกๆนะเราไม่รู้หรอกนะว่าอนาคตมันจะเป็นยังไงนะเพื่อนๆต้องใช้วิจารณญาณแล้วก็อย่าเชื่อใครนะฮะ วิเคราะห์ข้อมูลด้วยตัวเองเนาะก็ยังไงแล้วถ้าใครจะเป็นสายโฮก็โฮก็ถือไปอันนี้ไม่มีปัญหานะครับแต่ถ้าใครเป็นสายเทคนิคหรือว่ายังไงก็ลอง ศึกษาในเรื่องของความเสี่ยงเอาไว้ให้ดีนะครับผมซึ่งถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลตอนนี้ของ Bitcoin Network นะครับก็ถือว่าความยากในการขุด Bitcoin พุ่งสูงขึ้นเป็น all time high อีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็เลยเรียกว่าช่วงนี้คนขุดกันอยู่ยังหนักแล้วก็เพิ่มมากขึ้นแล้วก็ Network ของ Bitcoin ก็แข็งแกร่งเพิ่มมากขึ้นอันนี้ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดแล้วนะครับผมถ้าในส่วนของตัว hash rate หรือว่า ตัวความยากมันลดมันร่วงลงไปเรื่อยๆแล้วก็ node น้อยลงไปเรื่อยๆอันนี้ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่น่ากลัวสำหรับ Bitcoin เนาะแต่ถ้าเราดูพื้นฐานของมันเนี่ยไม่ได้จะเปลี่ยนอะไรไปแต่อย่างใดเลยนะครับต่อให้ราคามันตกต่อให้ความผันผวนมันเกิดขึ้นมีข่าวในเรื่องของ Luna หรือว่า crypto crash อะไรต่างๆแต่ความแข็งแกร่งมันยังเพิ่มขึ้นอยู่อย่างต่อเนื่องในช่วงนี้นะครับแล้วผมก็คิดว่า ตลาดแดงเดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะครับผมยังไงแล้ว ไม่รู้หรอกนะว่ามันจะผ่านไปช้าหรือว่าเร็วมากแค่ไหนนะครับแต่ผมเชื่อว่ายังไงตลาดหมีมันก็จะมีวันที่หยุดหรือว่าวันที่สิ้นสุดสำหรับตลาดหมีสักวันหนึ่งอยู่แล้วนะครับผมยังไงก็เตรียมแล้วก็รอดูกันต่อไปนะว่าตลาดหมีหรือว่าที่มันลงมาเนี่ยมันจะหยุด แล้วก็กลับขึ้นไปได้เมื่อไหร่นะครับผมซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าใครอยู่ในโลกของคริปโต มาอยู่แล้วเนี่ยผมก็เชิญชวนเนาะก็พูดกันไปหลายรอบนะฮะว่าอย่าเพิ่งกระโดดหนีหายไปไหนก็คือไม่มี position ไม่มีปัญหารอดูก่อนก็ได้นะครับแต่ผมไม่อยากให้ไม่ศึกษาแล้วก็ไม่สนใจเลย แล้วค่อยกลับเข้ามาตอนที่ตลาดมันพีคอะไรแบบเนี้ยก็ช่วงนี้อาจจะเป็นหนึ่งโอกาสหรือว่าตลาดหมีก็มีโอกาสที่จะสร้างความมั่งคั่งให้กับเราก็สามารถทำได้นะยังไงก็ ช่วงนี้ ก็รอดูสถานการณ์ของ Bitcoin กันไปก่อนละกันนะครับยังไงก็ขอให้โชคดีเนาะต่อมานะครับเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของที่ทาง Luna กันบ้างนะครับก็ล่าสุดทางTwitter นะครับผมของคุณเลโอเนลนี่ผมไม่ได้รู้จักเนาะแต่ก็ถือว่ามีคนไลค์ค่อนข้างเยอะนะฮะเพราะว่าเขาได้ออกมาพูดถึงนะครับว่า solution หรือว่าแนวทางการแก้ไขปัญหา สำหรับสถานการณ์ของ Luna ในขณะนี้นั่นเองนะฮะก็ประมาณว่าให้ hard fork เลยนะครับผมหรือว่า clone chain มาเลยนะครับผมเป็น Terra 2 ประมาณนั้นเนาะรวมถึงให้มีการ snapshot สำหรับคนที่ถือ เหรียญ Luna นะครับผมก่อนช่วงเวลาที่ตลาด crash นั่นเองเนาะแล้วก็ สร้าง new chain นะครับผมอย่างที่บอกว่า fork chain ไปเลยนะครับผมแล้วก็ให้ pool เนี่ยหรือว่ากองทุนสำรองเนี่ย replay เนาะสำหรับ คนที่ถือ UST ที่มันหลุด peg ไปนั่นแหละนะครับแล้วก็สร้างใหม่ประมาณนั้นเนาะซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นอันนี้แค่เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ความคิดเห็น ของ บางคนประมาณนั้นนะซึ่งก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นแบบนี้หรือเปล่านะครับผมซึ่งล่าสุดพี่ตีซีซี่นะครับผมก็ได้ออกมาพูดถึงนะว่า ส่วนตัวเนี่ยเขาไม่แนะนำนะครับว่าอาจจะให้ hard fork หรือว่าอะไรยังไงนะอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวเนาะเพราะว่าการ hard fork เนี่ยมันจะไม่ work นั่นเองนะครับหรือว่ามันไม่น่าจะ work หรือว่ามันไม่น่าจะเกิดประมาณนั้นนั่นแหละนะครับผมเพราะว่าการ hard fork เนี่ยมันไม่ได้ทำให้ไอสิ่งที่ copy หรือว่าโคลนมาเนี่ยมันมี value อะไรแต่อย่างใดเลยนั่นเองนะครับรวมถึงนะครับเขายังได้ตั้งคำถามด้วยเนาะว่า Bitcoin นะครับผมที่ เป็น reserve เนี่ยสำหรับตัว Luna เนี่ย มันไปอยู่ไหนนะครับผมก็ ประมาณว่าตั้งข้อสงสัยแล้วตอนนี้คนก็ตั้งคำถามกันค่อนข้างที่จะเยอะเต็ม Twitter อยู่พอสมควรเลยนั่นเองนะครับผมซึ่งจริงๆแล้วก็ยังไม่มีใครรู้เนาะว่ามันไปอยู่ไหนนะครับผมซึ่งก็ มีบางคนนะครับก็ได้คาดการณ์เนาะว่าอันนี้เป็นมาจากทางคุณลุกมาตินนะฮะก็ได้บอกว่าโอเค 52,000 นะครับผมส่ง Bitcoin หรือว่า Bitcoin 52,000 BTC เนี่ยเอาไปยัง Gemini Exchange นั่นเองนะครับแล้วก็อีก 28,000 Bitcoin ส่งไปยัง Binance นั่นเองนะก็คาดว่าน่าจะเอาไปขายหรือว่าเอาไป พยุงในเรื่องของค่า เงินตัว UST นะครับผมซึ่งก็ทั้งนั้น แต่ก็ไม่ได้สำเร็จอะไรนะครับสำหรับการพยุงค่าเงินใน Exchange นะก็ต้องรอดูว่าทาง Luna จะออกมาแถลงการหรือว่าออกมาพูดถึงในกรณีของ เงินหรือว่า Bitcoin ที่เป็น Reserve เนี่ย ว่าเอาไปใช้ทำอะไรบ้างนะครับผมอันนี้ก็น่าที่จะคลายความสงสัยให้กับคนได้นั่นเองนะครับต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูอีกหนึ่งเรื่องก็คือ TRON นั่นเองนะฮะก็เรียกได้ว่าเหรียญ USDD หรือว่า Stablecoin ตัวใหม่ที่เป็น Algorithmic Stablecoin เหมือนกับ UST เลยนะฮะเรียกได้ว่าเขาบอกว่าsame exact design หรือว่าเหมือนกันเป๊ะๆนั่นแหละนะครับก็คือจะมีการ mint มีการ burn นะสำหรับตัว USD ก็เรียกได้ว่าถ้ามีความต้องการสำหรับตัว USDD ที่เพิ่มมากขึ้น TRON หรือว่าเหรียญ TRX ก็จะถูก burn เหมือนกับทาง Luna นั่นแหละนะครับผมแต่ก็ ทาง USDD ที่ดีกว่าอันนี้ไม่รู้ดีจริงหรือเปล่านะครับแต่ก็ถือว่ามีความเสี่ยงเหมือนกันเนาะเพราะว่าก็จะให้ในเรื่องของตัวให้ interest rate หรือว่าให้ดอกเบี้ยที่เยอะกว่านั่นแหละนะครับก็แต่ผมคิดว่าหลายคนน่าที่จะมีภูมิคุ้มกันแล้วก็น่าที่จะกลัวอยู่พอสมควรแล้วแหละสำหรับเหรียญ USDD นะครับผมซึ่งก็ทีนี้ฉะนั้น คุณจัสตินซันนะครับผมก็ได้เตรียมสำหรับตัว เม็ดเงินเนาะกว่า 10 billion นะครับหรือว่า 10,000 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐที่จะเป็น Reserve นะครับผมสำหรับเอามา back ในส่วนของตัว DAO Reserve หรือว่าเอามาเป็นอะไรอะ ให้ เหรียญ USDD เนี่ยมันมี back หรือว่ามันมีอะไรที่อยู่เบื้องหลัง ที่เพิ่มมากขึ้น ที่ไม่ได้มีแต่แค่ algorithm stablecoin นั่นเองนะครับผมก็ มีทั้ง Bitcoin นะครับผม USDT USDC แล้วก็ TUSD นะครับแล้วก็ stablecoin อื่นๆอย่าง BUSD แล้วก็ DAI เนาะที่จะ เป็น TRON DAO Reserve นะครับก็ ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่รู้ว่าจะเกิดหรือเปล่านะครับอันนี้ต้องขอขอบคุณข้อมูลที่มาจากทาง ilearnalot.info ด้วยนะครับผมแล้วก็เขายังได้ยืนยันนะว่า เขาไม่ได้อยู่เบื้องหลังการหลุด peg ของ UST นะครับผมก็ว่ากันไปนะนี่ก็ไม่มีใครรู้หรอกเนาะว่าใครเป็นใครใครทำอะไรนะครับยังก็ต้องรอดูจับตาสถานการณ์ของเหรียญ USDD อย่างใกล้ชิดเลยนะอาจจะเกิดก็ได้นะอันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับก็รอดูพฤติกรรมของราคา TRON ในช่วงนี้แล้วกันเพราะว่าถือว่ามี story ที่ใหม่ๆแล้วก็อาจที่จะทำให้นักเก็งกำไรเข้าไปเก็งกำไรได้นะครับแต่ก็ไม่รู้ว่าจะรูดหรือเปล่านะหรือว่า story ในเรื่องของตัว algorithm stablecoin อาจที่จะขายไม่ได้แล้วก็ได้นะนี่ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับผมโอเคก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้มีประมาณเท่านี้นะครับคิดว่าเพื่อนๆน่าจะชอบแล้วก็ได้ประโยชน์กันไปเนาะสำหรับข่าวสารของ Bitcoin ที่ตอนนี้ก็ network ค่อนข้างแข็งแกร่ง แล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือตัว node หรือว่า ความแข็งแกร่งของ network ยังไม่ได้มีทีท่าว่าจะลด ไปแต่อย่างใดนะฮะก็ยังสามารถโอนได้อยู่เนาะแต่ความผันผวนของราคาก็ยังมีอยู่ให้เราได้เห็นกันแบบนี้อยู่นั่นเองนะครับรวมถึงในเรื่องของ LUNA นะครับก็เพื่อนๆคิดเห็นกันยังไงล่ะสำหรับเรื่องของ LUNA ก็คอมเมนต์บอกกันมาได้นะว่าจะไปในทิศทางแบบไหนแต่ผมเห็นช่วงนี้โอ้โหราคาผันผวนมากแล้วนะยังไงก็ถ้าจะเล่นหรือว่าจะลุยอะไรยังไงก็ High risk high return นะครับเพื่อนๆก็ขอให้ลงทุนในสิ่งที่เราเสียได้นะเพราะมันเสี่ยงมากๆจริงๆนะฮะก็ ขอให้อย่าเจ็บอะไรไปมากกว่านี้เลยนะครับแต่ผมก็เห็นมีหลายคนก็ได้กำไรเยอะเหมือนกันเนาะสำหรับการเล่นมันเป็นวันหนึ่งมันขึ้นมาเป็น 1,000% อ่ะในช่วง เมื่อวานนี้นะครับผมก็แต่ก็แล้วแต่สุดแท้แล้วแต่ นะครับคลิปวิดีโอนี้ไม่ได้มาแนะนำในการลงทุนอยู่แล้วเนาะรวมถึงเรื่องของ Stablecoin อย่าง TRON คิดเห็นกันยังไง คอมเมนต์บอกกันมาได้นะครับผมก็สำหรับวันจันทร์นี้มีเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีวันหยุดด้วยนะ สวัสดีครับ